เรียกว่าเป็นคุณสามีสาย support จริงๆสำหรับน็อตวิสรุตสามีของชมพู่อารยาที่ล่าสุดเหมาโรงลองลิฟเลิฟเพื่อนภาพนักงานในบริษัทไปดูงานนี้เมื่อมีโอกาสเจอตัวแม่ชมเลยไม่พลาดที่จะถามเรื่องนี้สักหน่อยรวมไปถึงที่มีคนชมว่าเป็นครอบครัวติดดินพาลูกไปทำกิจกรรมอีกมากมายด้วย สำหรับที่หลายคนชมสามีสาย support พาไปเหมาโรงจริงๆแล้วคือไปดูด้วยกันตั้งแต่รอบสื่อแล้วแกดูรอบเดียวชมก็เพิ่งได้ดูสองรอบจะมีอีกไหมก็ต้องรอดูสถานการณ์ดีใจที่หนังมุ่งสู่หนึ่งร้อยล้านแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคน ส่วนเรื่องหลายคนชมว่าเป็นครอบครัวติดดิดจริงๆคือวันนั้นที่พาน้องพายุไปนั่งเรือข้ามฟากก็นานๆทีและมันเป็นภาพนานแล้วคือคอนเทนต์มันมีค้างในโทรศัพท์เยอะเราไม่ได้ลงละก็ลืมไปเลยพอดีว่าญาติมาหาจากต่างประเทศและเขาก็อยากมาเดินไอคอนสยามอยากมานั่งเรือเราก็เลยพากันไปทานข้าวละก็ไปลงเรือกันตอนแรกในจินตนาการเราเราก็นึกว่าเรือมันจะเหมือนที่เราคิดไว้ที่จะริงเป็นเรือของแม่น้ำเจ้าพระยาเรือเมสิบบาทด้วยความที่พายุเป็นคนชอบนั่งเรืออยู่แล้วก็เลยถือโอกาสพาไปนั่งก็ชิลดีแต่ว่าสายฟ้าเขาแยกไปเดินห้างกับพ่อ คือตอนหลังเขาก็เหมือนพาวนแบบใกล้ๆไม่กี่ป้ายแล้วก็นั่งกลับเวลาเราเลี้ยงลูกเราก็ปล่อยนะแต่ว่าต้องอยู่ในสายตาคือพ่อแม่ทุกคนก็ห่วงแหละ กับเรื่องความชอบสายฟ้าพายุ เอาจริงๆตอนนี้คือให้ทำแบบหลากหลายมากยังไม่ได้เจาะจงว่าจะให้เขามุ่งไปทางไหนคือยิ่งช่วงนี้ปิดเทอมกิจกรรมคือให้ทำทุกอย่างกีฬาให้เล่นหลากหลายเต้นดนตรีภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษเลขว่ายน้ำต่อยมวยเทควันโดฟุตบอลให้ทำทุกอย่างเราก็จะถามเขาว่าอยากทำอะไรอย่างที่โรงเรียนเขาเองวอเปิดเทอมเขาก็มีกิจกรรมให้เลือกเยอะแยะด้วยวัยของเขาชมก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบอะไรก็ถือว่าให้โอกาสเขาได้ลองหลายๆอย่าง ถามว่าพอมีหลายๆอย่างเขาบอกไหมว่าชอบแบบไหนชอบอะไรบางทีก็แล้วแต่อารมณ์เขามันก็อาจจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่ายุจะชอบเลขพี่สายเขาจะชอบเรียนภาษาก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าใครจะทางไหนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าชอบที่ตัววิชาหรือชอบครูจริงๆก็เหมือนเขาจะถูกจริตกันเหมือนเวลาเรียนไม่ได้เรียนตรงๆมันจะมีแบบสอดแทรกกิจกรรมบางทีก็อาจจะไปถูกใจวิธีของครูแม่ไม่บังคับเราควรจะเปิดโอกาสให้เรานึกย้อนไปตอนเด็กๆเราไม่ได้มีโอกาสเราว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะให้เขาได้